รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ผู้สูงอายุต้องสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเอง พึ่งพาผู้อื่นน้อยที่สุด ขอเชิญชวนผู้สูงอายุ แก่อย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีศักดิ์ศรี ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง จะได้เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานนานๆ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการบานไม่รู้โรย รายการเพื่อการมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงสมวัยนะคะ ซึ่งก็ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารอากาศการออกกำลังกาย รวมไปถึงการทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ พอเราอายุเพิ่มขึ้น ร่างกายของเราก็ขับสารพิษออกจากร่างกายได้ไม่ดีเท่าเดิม แล้วก็รวมไปถึงองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดโรคโรคหนึ่งที่ผู้สูงอายุมีปัญหากันมากเลย นั่นก็คือโรคเกาต์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับโรคเกาต์เพื่อเป็นการดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันโรคนี้กันค่ะ
ช่วงรู้ทันโรค
คุณผู้ชมคะโรคเกาต์โรคยอดฮิตอีกโรคหนึ่งของผู้สูงอายุนะคะ เราจะมีวิธีการรับมือกับโรคนี้ได้อย่างไรบ้าง พบกับวิทยากรของเราในวันนี้ค่ะ ท่านก็คือคุณหมอประเสริฐอสันตชัย หัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคเกาต์นี่คือโรคอะไรคะคุณหมอ
ครับก็โรคเกาต์แล้วก็ย่อเขียนมาจากภาษาอังกฤษว่า GOUT เกาต์นะครับนะ
อืม
ซึ่งเป็นโรคที่เป็นมาดึกดำบรรพ์นะครับนะมีที่มีบรรยายไว้ในตำราทางการแพทย์นะครับนะ
ค่ะ
ก็เป็นโรคที่มีการอักเสบ
อืม
นะครับของข้อนะครับนะที่มีทั้งแบบเฉียบพลันก็ได้แบบเรื้อรังก็ได้นะครับนะฮะ ซึ่งมันเกิดจากการที่ มีผลึกนะครับพวกผลึก ยูเรตนะฮะหรือกรดยูริกนะครับนะฮะ
ค่ะ
ที่มันจะไปตกผลึกอยู่ ในข้อนะครับนะฮะ
ค่ะ
ทำให้กระตุ้นให้มีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับนะฮะ
อืม
ซึ่ง ผลึกยูเรตเนี่ยมันมีความแปลกคือมันจะตกผลึกนะครับนะใน อุณหภูมิที่เย็นๆนะครับนะ
อืมค่ะ
และที่ในอุณหร้อนอุ่นๆเนี่ยมันจะละลายอยู่ในเลือดได้ดีนะครับมันจะไม่ก่อปัญหา แต่ถ้าเย็นๆเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยครับนะมันก็จะตกผลึกแล้วก็จะทำให้กระตุ้นให้เกิดการอักเสบของข้อขึ้นมาได้นะครับนะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้หลักนี้แล้วเนี่ยก็จะพูดเลยว่า เมื่อไหร่ที่มันอากาศเย็นนะครับก็คือกลางคืนใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการโรคเกาต์นี่ก็มักจะเริ่มมีการปวดข้อนะครับนะ
ค่ะ
ครั้งแรกในตอนกลางคืนหรือในที่มีอากาศเย็นๆนะครับนะฮะ แล้วที่ข้อไหนล่ะครับก็ดูซิว่าข้อไหนที่มันเย็นกว่าข้ออื่นนะครับก็คือข้อส่วนปลายๆของร่างกายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คงแถวข้อแถวนี้คงไม่เย็นง่ายๆเพราะว่ามันอยู่ใกล้หัวใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อที่เท้านะครับโดยเฉพาะที่หัวนิ้วแม่โป้งเท้านะครับนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะเป็นอยู่ส่วนปลาย ที่สุดที่จะมีความเย็นมากกว่าข้ออื่นนะครับนะก็ทำให้ไอ้ ผลึกสาร uric acid เนี่ยหรือยูเรตเนี่ยก็จะตกผลึกนะครับนะลงไปในข้อเหล่านั้น
ค่ะ
ก็ก่อให้เกิดการอักเสบ ฉับพลันขึ้นมาในข้อนะฮะก็จะมีการปวดอย่างฉับพลันนะครับนะเรียกว่าก่อนนอนยังไม่มีอะไรนะครับนะอยู่กลางดึกปวดขึ้นมากระทันหันนะครับนะ แล้วก็ในระยะแรกที่ปวดนะครับนะก็จะปวดอย่างมากนะครับนะ ประมาณวันสองวันนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยปวดอย่างนี้ครับนะ วันสองวันแล้วมันก็จะหายไปเองก็คือเป็นเพราะว่าร่างกายเนี่ยมีการปรับตัวนะครับนะ อาจจะทำให้ผลึกยูเรตนี่มันตกผลึกน้อยลงหรือว่าการอักเสบของข้อนั้นมันน้อยลงนะครับนะ ทีนี้ ที่พบได้บ่อยคือพอมีการปวดบ่อยๆวันสองวันแรกใช่ไหมครับทนไม่ไหวใช่ไหมฮะก็อาจจะไปหาซื้อยากินเองนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเราอย่างที่บอกนะว่ามันหาเองได้ใช่ไหมครับนะก็บอกยานี้กินแล้วดีนะครับนะก็อาจจะ เก็บเอาไว้แล้วก็วันหลังเอามากินบ่อยๆก็จะเกิดผลเสียได้นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้ามีการปวด ข้อนะครับอย่างเฉียบพลันขึ้นมาโดยที่ไม่มีอาการนำมาก่อนนะครับนะแล้วเป็นวันกลางคืนนะเป็นครั้งแรกที่เป็นที่บริเวณปลายนิ้วเท้าต่างๆเนี่ยหรือปลายที่ไปเป็นแม้แต่ข้อเข่าก็ได้นะครับหรือข้อเท้าเนี่ยก็ต้องคิดถึงโรคนี้นะครับนะซึ่งโรคนี้เนี่ยที่พบบ่อยที่สุดเลยก็มักจะเป็นในคนสูงอายุนะครับนะ
ค่ะ
ก็จากงานวิจัยของบ้านเราก็พบว่า ในโรคเกาต์เนี่ย คนไทยนะครับก็จะมีอาการครั้งแรกนะครับโดยอายุเฉลี่ยประมาณ60ปีขึ้นไป
อืม
ก็เป็นคนสูงอายุใช่ไหมครับนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้ว โรคเกาต์ที่เขาบรรยายไว้เนี่ยอาจจะพบได้ในคนอายุน้อยนะครับนะฮะแต่ในประเทศเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะพบครั้งแรกนี่โดยอายุเฉลี่ย60ขึ้นไปนะ
ค่ะ
ก็จึงไม่แปลกที่พบในคนสูงอายุนะฮะ
อืมคุณหมอคะแล้วจริงๆแล้วสาเหตุของการเกิดโรคเกาต์นะคะหรือว่าอยู่ดีๆแล้วเนี่ยกรดยูริกจะไปตกผลึกในร่างกายของเราเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากสาเหตุอะไรคะคุณหมอ
ครับก็ต้องรู้ว่าไอ้ยูริกนี่มันมาจากไหนนะครับนะฮะ
ค่ะ
ยูริกนี่มันเป็นมาจากสารผู้สารพิวรีนนะครับซึ่งมันอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นคือถ้าร่างกายเรามีการเผาผลาญการเปลี่ยนแปลงมีการ ตายของเซลล์ใช่ไหมครับก็จะผลิตสารนี้ขึ้นมานะครับนะฮะแต่นี้สารที่พอผลิตขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องถูกขับถ่ายออกไปทางไต
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ไตทำงานได้ไม่ดีนะครับขับสารยูริกไม่ดีนะครับนะ
ค่ะ
หรือไปได้ สารอาหารบางอย่างเข้ามาในร่างกายที่มีสารพวกยูริกมากเกินไป
ยูริกสูง ค่ะ
สองปัจจัยนี้ก็จะกระตุ้นทำให้เกิด โรคนี้ขึ้นมาได้นะครับนะฮะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของอาหารค่ะคุณหมอที่เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเป็นอาหารประเภทที่มีกรดยูริกเนี่ยมากเกินไปเช่นอาหารประเภทอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็เอาง่ายว่าอาหารที่มันมีเซลล์เยอะๆนะครับนะอย่างเช่น พวก บางคนบอกสัตว์ปีกนะครับนะหรือเป็นพวกกล้ามเนื้อต่างๆพวกนี้ก็จะมีเซลล์เยอะนะครับก็จะมี สารพวกพิวรีนเยอะนะครับนั่นก็จะกลายเป็นยูริกได้เยอะนะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็พวกไอ้เครื่องในสัตว์หรือว่าพวกยอดผักเนี่ยครับนะเพราะยอดผักนี่มันจะต้องค่อยโตขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็จะมีเซลล์เยอะมากก็จะมีสารพวกยูริกสูงนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
คนที่ เป็นโรคนี้ก็ต้องควรระวังนะครับนะแต่นี้ก็มีความจริงอยู่ข้อหนึ่งว่า ต่อให้ เรากินอาหารที่มีพวกยูริกเยอะนะครับนะสารยูริกเยอะเนี่ยก็พบว่าระดับยูริกในเลือดนี่ก็จะขึ้นมาก็ไม่มากนักนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็คือ มันไม่ได้เป็นสมการ1 บวก 1เป็น2อย่างนั้นนะครับนะ ก็คือถ้าเกิดคนไหนเนี่ย กินอาหารพวกนี้แล้ว โรคเกาต์ไม่กำเริบก็ไม่จำเป็นต้องไปงดนะฮะแต่ถ้าคนไหนเนี่ยเมื่อไหร่แหมกินเป็ดย่างเมื่อไหร่แล้วมันเป็นเงี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทฤษฎีว่ามันไม่เกิดเราก็อย่าไปกินซะ
อืม
นะครับนะฮะ
ค่ะก็คือเป็นสาเหตุมาจากเรื่องของอาหารการกินล้วนๆเลยใช่ไหมคะสำหรับโรคเกาต์
ก็ ไม่เรื่องไตเลยครับเมื่อกี้ที่ผมบอกนะฮะก็คือถ้าไตขับถ่ายยูริกไม่ดีก็จะทำให้ยูริกในเลือดมันสูงหรือไม่
อ๋อค่ะ
ก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไตของเราไม่ดีนะคะบางคนก็งดกินอาหารที่มียูริกเลยมีอาหารประเภทอะไรไหมคะที่ไม่มียูริกเลยอะค่ะ
ก็ง่ายๆว่ามังสวิรัตินะครับก็พยายามกินอาหารที่อย่าให้มันมีเซลล์เยอะนะครับนะซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าตรงนี้มันก็อย่าไประวังมากมากเกินไปนะครับเพราะเดี๋ยวจะกินอะไรไม่ได้
ค่ะ
เพราะคนสูงอายุมันจะมีหลายโรคใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอกนิดนึงคือโรคเกาต์เนี่ยมักจะมาด้วยกันกับอีก3โรค
ค่ะ
เนี่ยไม่ได้ว่าคนสูงอายุนะครับก็คือโรคความดันสูง
ค่ะ
โรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงครับนะหรือภาวะอ้วนเนี่ย
อืม ค่ะ
พวกนี้มันจะมาเป็นชุดนะครับนะฮะ
อืม
คือน้อยมากนะที่คนสูงอายุจะมีโรคเกาต์เพียวๆโรคเดียวนะครับนะ
ค่ะ
มักจะมีโรคพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเป็นร่วมด้วยนะครับนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปพยายามที่ไปเดี๋ยวจะไม่กินหวานเพื่อระวังเบาหวานไม่กินมันเพื่อระวังไขมันไม่กินเค็มเพื่อระวังโรคความดันไม่กินสารอาหารเพื่อระวังโรคเกาต์สรุปว่าจะกินอะไรดี
<chuckles> เผลอๆเดี๋ยวกลายเป็นโรคขาดสารอาหารไปอีกต่างหากด้วย
ครับฮะ
นะคะ
ไม่ได้ยังโชคดีอย่างคือโรคเกาต์เนี่ยมันไม่ขึ้นกับเรื่องของอาหารมากนัก
อืม
นะครับไม่เหมือนกับอีก3โรคที่เมื่อกี้ที่ว่ามา
ค่ะอย่างนี้พูดถึงเรื่องของการ
นะครับ
รักษาล่ะคะมีแนวทางการรักษายังไงบ้างคะในปัจจุบันแล้วก็อย่างเมื่อกี้คุณหมอบอกว่ามันเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากอากาศเย็นพออากาศเย็นเสร็จปุ๊บกรดยูริกนี่ก็ตกผลึกทำให้เกิดการเจ็บปวดอย่างนี้คนเป็นโรคเกาต์นี่ก็ห่มผ้าให้ขาอย่าเย็นตลอดเวลาก็สามารถรักษาได้ไหมคะคุณหมอ
ก็ป้องกันนะฮะก็คือป้องกันทีนี้คำถามคุณปอคืออยากจะเรื่องของการรักษาใช่ไหมครับ
ป้องกันได้ ใช่ค่ะ
ฮะก็คือถ้าเกิดในระยะเฉียบพลันที่มีการปวดขึ้นเดี๋ยวนั้นนะครับนะ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกนะครับนะฮะ ก็ถ้ามาพบคุณหมอแล้วก็หมอก็จะมีใช้ยาอยู่ตัวนึงครับที่เป็นยาที่มีมานานแล้วนะครับนะแต่ว่าราคาไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็ผลข้างเคียงก็ ไม่ถึงกับรุนแรงมากนะก็คือยาพวกโคชิซีนนะครับนะซึ่งราคาถูกนะเม็ดนึงก็ประมาณ
ค่ะ
0.6 มิลลิกรัมนะฮะ ก็โดยทั่วไปก็บอกให้ทาน1เม็ดวันละ3หนนะครับนะแต่ต้องระวังว่ายาตัวนี้มีผลข้างเคียงคือทำให้ท้องเสียได้บ่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาโรคไตเนี่ยครับนะซึ่งก็ทำให้เป็นโรคเกาต์อยู่แล้วใช่ไหมครับนะ
อืมค่ะใช่
ก็จะขับถ่ายยาไม่ดีก็จะทำให้ท้องเสียได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ถ้ากินแล้วท้องเสียต้องหยุดนะครับนะฮะ ยาตัวนี้ก็ได้ผลชะงัก ดีมากนะครับนะทานยาวันสองวันอาการปวดหายเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ
พอหายปุ๊บ บางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่ประคบร้อนไม่อะไรตรงนี้ระวังนะครับ
เออค่ะ ค่ะ
อย่าไปนวดอย่าไปบีบอย่าไปคลึงอย่าไปเอายาประเภทแก้ปวดไปทานนะครับนะ
อืมค่ะ
ยิ่งไปนวดยิ่งไปคลึงมันจะยิ่งทำให้ผลึกมันยิ่ง ตกผลึกมากขึ้นยิ่งไปกันใหญ่นะครับนะ ก็ไม่เคลื่อนไหวซะนะครับนะพักใช้งานข้อนั้นสักวันสองวัน นะครับแล้วก็อาการมันก็จะดีขึ้นเองนะครับนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักการรักษาในระยะแรก
ค่ะ
ทีนี้โรคเกาต์เนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นตลอดมันก็ในเมื่อมีปัจจัยเสี่ยงอยู่ใช่ไหมครับเช่นอายุที่เพิ่มขึ้นไตทำงานไม่ดีขับถ่ายไม่ดีนะครับขับถ่ายยูริกไม่ดีนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีระยะพักของมัน ก็เรียกว่า intercritical เกาต์นะครับนะพวกนี้ก็ไม่รู้ครับไม่มีอาการอะไร ก็ พันร้ายคือร้ายเกิดทำให้ ไปได้สารยูริกเพิ่มมากขึ้นหรือขับไตขับถ่ายยูริกออกจากร่างกายไม่ดี
เพิ่มมาอีก ไม่ดี
ยูริกมันก็แกว่ง
ค่ะ
ก็ตกผลึกอีกนะครับนะ
ค่ะ
ก็เพราะว่า จะเป็นอย่างนี้ปีนึงอาจจะ ถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะครับจากเดิมเป็นปีละหนอาจจะเป็นปีนึง2หน3หน4หนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ย เรื้อรังแหละนะพวกนี้เขา สารยูริกเนี่ยมันจะไปตกผลึกไปเกาะอยู่เป็นตามปุ่มตามตมใต้ผิวหนังนะครับนะ
ค่ะ
ก็ที่พบบ่อยที่บริเวณข้อศอกนะครับที่เท้าต่างๆนะครับหรือที่ใบหูนะฮะ พวกนี้ก็มันจะเป็นปุ่มเขาเรียกโทฟัสนะครับนะ
ค่ะ
พวกนี้ข้างในเนี่ยถ้าเราไปสะกิดเนี่ยมันจะเป็น ผลึกของเหลวสีขาวนะครับนะถ้าไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูมันจะเป็นผลึกของเกลือยูเรตนะครับนะฮะ พวกนี้ก็คือ ร่างกายสะสมยูเรตไม่ในตัวมากละ
ค่ะ
นะพวกนี้ก็การรักษาเนี่ยก็อาจจะต้อง ใช้ยาโคลชิซีนไปตลอดนะครับนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันกำเริบนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องใช้ยาบางอย่างที่จะช่วยลด การสร้างสารยูเรตนะครับนะเช่นยาพวกไอ allopurinol นะครับนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง ยาพวกนี้ต้องระวังว่าในขณะที่กำลังมีอาการอักเสบเฉียบพลันเนี่ยอย่าไปใช้ยาพวกนี้เข้านะฮะ
อืม
เพราะถ้ายาพวกนี้เข้าเนี่ยจะทำให้ระดับของยูริกในเลือดมันแกว่ง จะยิ่งตกผลึกมากขึ้นจะยิ่งอักเสบมากขึ้น
ค่ะ
เราจะเห็นว่า โรคนี้มันแปลกคือยารักษาโรคเกาต์แต่ถ้าใช้ผิดระยะของโรคเนี่ยก็ทำให้โรคมันแย่ลง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการกินยาเราต้องระวังว่าจะไปถ้าเราไม่รู้จริงอย่าไปพยายามไปพบแพทย์ดีกว่านะครับนะ
ค่ะเรื่องของการรักษาเนี่ยค่ะทั้งผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์ทั้งเรื้อรังแล้วก็ไม่เรื้อรังเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะหายกลับมาเป็นปกติแล้วก็ไม่กลับมากำเริบอีกเลยไหมคะคุณหมอ
ได้ครับก็อันนี้ก็เป็นโรคที่น่ารักษานะครับนะเพราะว่า ถ้ารับการดูแลอย่างดีนะครับนะ มีการปฏิบัติตัวนะครับนะทานยาสม่ำเสมอตามที่คุณหมอแนะนำนะครับนะก็บางคนก็ มีความสุขไปตลอดนะครับไม่ปวดอีกเลยได้เลยครับ
ค่ะ
นะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะปัจจุบันนี้มีวิธีหรือว่ามีวิวัฒนาการในเรื่องของการผ่าตัดเอาพวกสารหรือว่ากรดยูริกที่ตกผลึกเนี่ยเอาออกหรือยังคะคุณหมอ
อ๋อไม่ฮะไม่ควรทำด้วยนะครับนะฮะเพราะว่าถ้าเราไปผ่าเนี่ยแผลมันจะไม่หายหรือจะหายยากเพราะว่ามันเป็นเหมือนสิ่งแปลกปลอมนะฮะที่มันอยู่ที่เนื้อเยื่อของคนเรานะถ้ามีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยพวกนี้แผลมันจะไม่หายนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นการรักษาก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เรียก
ทานยาที่จะไปช่วยขับ ยูริกออกจากร่างกายนะครับนะเช่นยาที่เพิ่มการขับซึ่งยาพวกนี้มักจะใช้ในคนที่เป็นโรคเกาต์ที่เป็นอายุน้อย
ค่ะ
จะไม่ใช้ในคนสูงอายุเพราะว่าไตก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะมาใช้อีกยากลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ยับยั้งการสร้างอย่างที่ผมบอกคือ allopurinol นะครับนะ
อืม
ก็ต้องใช้ยาเป็นระยะเวลาหลายปีทีเดียวกว่าจะค่อยๆดูดซึมเอาไอ้ผลึกยูเรตที่มันอยู่ตามผิวหนังนี่ออกไปนะครับนะแต่ก็ได้ผลดีนะครับนะ
ค่ะ อืม ค่ะเคยได้ยินมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาอย่างเช่นแพทย์แผนจีนเนี่ยค่ะเขาก็มีการฝังเข็มแล้วก็ดูดเอาสารพวกเขาอ้างว่าเป็นกรดยูริกออกมาจากตามข้อต่างๆของคนไข้บริเวณที่เป็นออกมาได้ตรงนี้คุณหมอมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
มันสสารมันย่อมไม่หายไปจากโลกนะครับ ในเมื่อเราเห็นว่ามันเป็นก้อนผลึกอยู่ตามผิวหนังเนี่ยแล้วมันถ้าเจาะแล้วมันไม่ได้ดูดออกมันก็ต้องอยู่นั่นแหละครับมันก็ไม่หายไปไหนนะครับนะฮะ
ค่ะ อืม
ที่ต้องระวังมากกว่าคืออาการปวดนั้นอาจจะไม่ใช่โรคเกาต์ก็ได้
ใช่
ที่เราเจอบ่อยว่าเนี่ย ฉันเป็นเกาต์เนี่ยหมอให้ยาหน่อยปรากฏไปดูเอ้าไม่ใช่โรคเกาต์เนี่ยกลายเป็นโรคข้อเสื่อมอย่างเงี้ย
ค่ะ
กลายเป็นโรคอื่นเช่นโรครูมาตอยด์เงี้ยมัน คือคนไทยมักจะติดโรคเกาต์โรคเกาต์ <laughs> ว่าในคนสูงอายุใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
ซึ่ง อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ค่ะตรงนี้คนไข้หรือว่าผู้ป่วยหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการของเราก็ตามนะคะจะมีวิธีสังเกตตัวเองได้ยังไงคะว่าตอนนี้เราน่าจะเป็นโรคเกาต์แล้วค่ะคุณหมอ
ก็คือ ปัจจัยเหนี่ยวนำนะครับนะที่จะทำให้เกิดโรคเกาต์คือภาวะที่มีระดับ uric acid หรือกรดยูริกเนี่ยในเลือดสูงผิดปกตินะครับนะฮะซึ่ง เราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่สูงเราก็ตั้งเกณฑ์ไว้ว่า อยู่ที่ 7 มิลลิกรัม
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์นะครับนะถ้าเจาะเลือดเนี่ยดูระดับ uric acid ในเลือดเนี่ยถ้ามันสูงเกินกว่า 7 เนี่ยให้รู้อันนี้สูงผิดปกติละ
ค่ะ
แต่ต้องระวังนะครับว่าคนที่มีกรดยูริกสูงในเลือดก็ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นโรคเกาต์เสมอไป
อืมค่ะ
มันเห็นว่ามันไม่ใช่1 บนเป็น2นะครับมันโรคนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องเข้าใจมัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าเรามีความเสี่ยงไหม ก็อาจจะลอง เจาะเลือดดูแต่เจาะเลือดก็ไม่ได้ว่าคุณจะเสี่ยงนะ ว่าเราต้องเป็นเสมอไป
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติเกิดระดับยูริกในเลือดคุณสูงมากๆเช่น12เนี่ย ค่าปกติมันไม่ควรเกิน7ใช่ไหมคุณได้12เนี่ยโอ้ยคุณมีความเสี่ยงมากแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่า อย่างที่บอกคือไม่ใช่ว่าสูงแล้วมันจะต้องเป็นโรคเกาต์เสมอไปก็ คือ ก็ต้องรอมันเป็นแล้วพูดง่ายแล้วก็ถึงบอก
ถึงพอจะทราบได้
ฮ่าฮ่า
ใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเริ่มมีสัญญาณอย่างเช่นในเรื่องของการปวดข้อต่างๆก็มาน่าจะมาปรึกษาคุณหมอ
ครับซึ่ง
เพื่อให้ชัดไปเลยว่าเป็นโรคข้อหรือว่าเป็นโรคเกาต์
ครับซึ่ง ฮะโรคเกาต์เป็นโรคข้ออย่างนึงนะครับนะฮะ
ใช่ไหมคะ อ๋อเป็นโรคข้ออย่างหนึ่งด้วย
ครับนะเพราะฉะนั้นอาการปวดข้อไม่จำเป็นต้องเป็นโรคเกาต์เสมอไปนะครับนะฮะ
ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของโรคข้อกระดูกเสื่อมก็ได้
ครับ
เป็นทางนั้นไปใช่ไหมคะ
ครับ
คุณหมอคะอย่างนี้วิธีการป้องกันการเป็นโรคเกาต์ล่ะคะเราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อที่จะลดอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคเกาต์มากที่สุดนะคะ
ครับก็ ดูเรื่องของปัจจัยเสี่ยงของโรคเกาต์นี่มันอยู่ที่เรื่องของการที่ไตขับถ่ายไม่ดีใช่ไหมขับถ่ายกรดยูริกไม่ดีใช่ไหมครับนะเพราะนั้นก็คือดำเนินชีวิต
ใช่ค่ะ
ให้เพื่ออยู่ทางสายกลางนะครับนะที่โดยทั่วไปที่คุณหมอเขาแนะนำนะครับนะเรื่องของ การออกกำลังกายนะครับนะการเรื่องการใช้ยาโดยที่ไม่จำเป็นนะครับนะก็จะช่วยทำให้ไม่ให้ไตมันเสื่อมนะครับนะก็จะ ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับนะฮะ แต่ว่า มันมีปัจจัยมากกว่านั้นซึ่งปัจจุบันเราก็ยังไม่รู้ทั้งหมดนะครับนะ
ค่ะ
ก็คือทำไงให้ไตเราทำงานได้ดีนะครับนะก็พอจะช่วยได้บ้าง
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการรับประทานอาหาร
ครับ
นะคะ มีอาหารในที่คุณหมออยากจะเน้นย้ำเลยว่าพวกนี้นี่ไม่ดีต่อคนที่เป็นเกาต์แน่นอนไหมคะ
ก็ อันนึงเลยนะฮะคือสุรานะครับนะฮะ
ค่ะ
สุราเนี่ยมันจะทำให้ ระดับของยูริกในเลือดเนี่ยมันจะแกว่งนะครับนะมันก็จะกระตุ้น
ค่ะ
ให้มีการตกผลึกได้นะครับนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น คนที่ไปดื่มสุราแล้วปวดข้อเนี่ยขึ้นมาวันรุ่งขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย
แน่นอนค่อนข้าง
ต้องสงสัยนะครับนะฮะ
สุรานี่กลับมากกว่าพวกสัตว์ปีกอีกใช่ไหมคะผลกระทบสำหรับโรคเกาต์
ครับก็อย่างที่บอกครับบางคนเป็นโรคเกาต์กินสัตว์ปีกก็ไม่เป็นก็ได้เพราะว่ามันไม่หนึ่งบนเป็นสองนะครับนะมันอยู่ที่แต่ละคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับนะถ้าคนไหน กินสัตว์ปีกแล้วตัวเองปวดอย่างนี้เราก็รู้แล้วเราก็อย่าไปก็พยายามเลี่ยงนะก็อย่าไปกินนะครับนะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะเผื่อบางท่านตอนนี้เป็นโรคเกาต์แล้วก็เจ็บป่วยจากอาการที่เป็นโรคเกาต์อยู่อยากให้คุณหมอให้กำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ได้ครับก็อันนี้ความจริงอันนี้ผมไม่ได้พูดให้กำลังใจนะฮะความจริงเลยคือโรคเกาต์เนี่ยเป็นโรคที่น่ารักษานะครับนะเพราะว่ารักษาหายขาดได้นะครับนะทั้งอาการเจ็บปวดและอาการพิการต่างๆซึ่งมันไม่เหมือนโรคอื่นๆที่พบในคนสูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีการ ปวดข้อต่างๆเนี่ยก็อย่ามัวไปซื้อยากินเองนะครับนะฮะอย่างน้อยปรึกษาแพทย์สักประจำตัวของท่านนะครับนะสักครั้งสองครั้งนะครับนะแล้วก็ทำตามที่ท่านแนะนำนะครับนะก็จะช่วยนะครับ ก็ทำให้ท่านปราศจากความเจ็บปวดจากโรคเกาต์ได้ตลอดชีวิตนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เป็นโรคเกาต์นะคะก็ได้รับทราบวิธีการป้องกันการเกิดโรคแล้วส่วนใครที่เป็นอยู่แล้วนะคะก็ได้รับทราบวิธีการรักษาแล้วก็วิธีการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้เหมาะสมนะคะกับการเป็นโรคนี้ไปแล้วค่ะวันนี้นะคะรายการบานไม่รู้โรยของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอประเสริฐอสันตชัยนะคะเป็นอย่างสูงค่ะที่วันนี้คุณหมอมาให้ความรู้แล้วก็มาพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะอะไรที่เราเลือกรับประทานเข้าไปนะคะก็มักจะแสดงออกตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะดังนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะในการที่เราจะบริโภคอะไรเข้าไปนะคะช่วงต่อไปค่ะเราจะไปเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กันในช่วงของกินดีมีสุขค่ะ
ช่วงกินดีมีสุข
คุณผู้ชมทุกท่านคงจะเคยดื่มนมกันมาแล้วแน่ๆ แต่ก็มีบางคนนะคะที่รู้สึกว่าดื่มไม่ได้ แพ้ จึงต้องหันไปหานมชนิดอื่นมาดื่ม อย่างเช่นนมถั่วเหลือง ที่ว่ากันว่านมถั่วเหลืองนั้นมีคุณประโยชน์มาก แถมราคาก็ถูกกว่านมวัวมาก ดังนั้นเราจะหันมาดื่มนมถั่วเหลืองกันแทนนมวัวเลยดีไหม วันนี้เรามาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของนมถั่วเหลืองกันเลยค่ะ ในด้านของโปรตีนที่อยู่ในนมถั่วเหลืองนั้น อาจจะมีความสมบูรณ์ของกรดอะมิโนน้อยกว่าที่อยู่ในนมวัว แต่เราสามารถเสริมคุณภาพของนมถั่วเหลืองได้ด้วยการเติมธัญพืชลงไปอย่างเช่นลูกเดือย สาคู เป็นต้นนะคะ ได้ทั้งความอร่อย และยังเสริมคุณค่าของโปรตีนให้สมบูรณ์มากขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าหากต้องการพลังงานที่เพิ่มมากขึ้น ก็ควรรับประทานอย่างอื่นเสริมเข้าไป เพื่อที่เราจะได้ไม่ขาดในเรื่องของพลังงานค่ะ ผู้สูงอายุเป็นวัยที่ร่างกายเสื่อมไปตามกาลเวลา ทั้งกระดูกและฟัน เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเสริมแคลเซียม การเสริมแคลเซียมด้วยการดื่มนม ในผู้สูงอายุบางท่านก็ไม่สามารถรับประทานนมได้ พอทานนมไปแล้วก็มีอาการท้องอืด ท้องเสีย ดังนั้นจึงคิดว่าหันไปดื่มนมถั่วเหลืองแทนเลยจะได้หรือเปล่า การดื่มนมถั่วเหลืองแทนนมวัวนั้นไม่ได้นะคะ เพราะจะมีแคลเซียมน้อยกว่าในนมวัวมาก เพราะฉะนั้นหากต้องการดื่มเฉพาะนมถั่วเหลืองเพียงอย่างเดียว ก็ควรมีการเสริมแคลเซียม อย่างเช่นการดื่มนมถั่วเหลืองที่ผสมงาดำ ก็สามารถดื่มได้วันละ 1-2 แก้ว แต่ถ้าหากท่านดื่มเฉพาะนมถั่วเหลืองที่ไม่ได้มีการเสริมแคลเซียม ก็ควรจะดื่มนมวัวเสริมอย่างน้อยวันละ 1-2 แก้ว เพื่อที่จะได้แคลเซียมที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ดังนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยใด การดื่มนมและการเสริมแคลเซียมให้กับร่างกายถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับในผู้หญิงนมถั่วเหลืองถือว่าเหมาะมาก เนื่องจากในนมถั่วเหลืองนั้นมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สำคัญสำหรับผู้หญิงอยู่มาก โดยเฉพาะในวัยใกล้หมดประจำเดือน ถึงแม้ว่าในนมถั่วเหลืองนั้นจะมีแคลเซียมที่น้อยกว่านมวัว แต่ว่ามีวิตามิน B1 และธาตุเหล็กที่สูงอยู่มากค่ะ ดังนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยใด การส่งเสริมสุขภาพด้วยการเสริมแคลเซียมให้กับร่างกายถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยังคะ
คุณผู้ชมคะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ แล้วก็อย่าให้อายุมาเป็นเครื่องขวางกั้นเลยค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวที่มีประโยชน์กันต่อในช่วงของรู้ไว้ได้ประโยชน์ค่ะ
ช่วงรู้ไว้ได้ประโยชน์
วันนี้นะคะก็อยากจะมาแนะนำนะคะวิธีการฝึกโยคะแบบง่ายๆในสไตล์ของคุณครูจิ๋วนะคะ โยคะเป็นภูมิปัญญามาจากทางตะวันออกนะคะ มาจากประเทศอินเดียมีมานานกว่า 5,000 ปีแล้วค่ะเรามาดูกันค่ะว่าถ้าท่านฝึกโยคะเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยท่านจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะเวลาที่ท่านฝึกโยคะนั้นสิ่งแรกที่ท่านจะได้รับคือรู้สึกถึงความสงบเย็นความผ่อนคลายนะคะและสิ่งที่ตามมาคือกระดูกสันหลังของท่านนั้นจะแข็งแรงระบบการไหลเวียนของเลือดจะทำงานได้อย่างดีที่สำคัญคือระบบฮอร์โมนของท่านนั้นจะทำงานได้อย่างสมดุลระบบย่อยระบบขับถ่ายก็จะทำงานได้ดีค่ะตอนนี้ทุกท่านคงพร้อมแล้วนะคะที่เราจะมาเริ่มฝึกโยคะกันค่ะ ท่าแรกที่อยากจะแนะนำในวันนี้นะคะซึ่งเป็นท่าที่สำคัญก็คือการฝึกลมหายใจนะคะลมหายใจนั้นเป็นประตูด่านแรกของสุขภาพถ้าท่านหายใจได้ลึกเข้าลึกออกยาวนะคะก็จะช่วยให้ระบบการทำงานระบบการไหลเวียนของเลือดนั้นทำงานได้อย่างสมบูรณ์เรามาเริ่มกันนะคะพร้อมไหมคะ เราเริ่มจากการแยกเท้านะคะแยกเท้าโดยกางขาให้กว้างเท่ากับข้อสะโพกนะคะเท้าของท่านให้ตั้งเป็นเลข11นะคะเป็นเลข11ให้ท่านลองยืนนะคะปล่อยลำตัวให้สบายๆทิ้งน้ำหนักให้เต็มฝ่าเท้านะคะแล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะเวลาท่านหายใจนั้นให้หายใจเข้าท้องพองซี่โครงขยายหน้าอกยกแล้วก็หัวไหล่ยกหายใจออกหน้าอกยุบซี่โครงยุบแล้วก็ช่องท้องยุบการหายใจนั้นเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อที่สำคัญคือกล้ามเนื้อกระบังลมซึ่งเป็นกล้ามเนื้อแบ่งกั้นระหว่างท้องกับทรวงอกนะคะวิธีการที่จะหายใจได้ประโยชน์สูงสุดก็คือเราจะต้องเคลื่อนไหวให้สัมพันธ์กับลมหายใจเพื่อขยายกล้ามเนื้อกระบังลมให้ได้ทำงานเต็มที่เรามาลองดูนะคะหายใจเข้าค่ะท้องพองซี่โครงขยายหน้าอกยกพอหัวไหล่ยกให้ท่านประคองแขนสองข้างขึ้นช้าๆค่ะประคองขึ้นช้าๆนะคะแล้วยกมือขึ้นพอหายใจออกให้ท่านย่อเข่าลงช้าๆให้หลังตั้งตรงแล้ววาดแขนลงช้าๆค่ะ นะคะหายใจเข้าค่ะยืดเข่าก่อนนะคะแล้วก็ยกแขนสองข้างขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกลดลงค่ะเราจะเปลี่ยนท่านะคะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อทรวงอกค่ะหายใจเข้าค่ะยกแขนสองข้างบีบไหล่และสะบักยืดอกนะคะเราจะรู้สึกตึงด้านหลังนะคะหายใจออกดึงแขนสองข้างเข้ามาค่ะแล้วลดมือลงย่อเข่าลงนะคะ หายใจเข้าค่ะยกขึ้น หายใจออกลดลงนะคะกายเคลื่อนไหวใจตามรู้ดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นหายใจเข้าค่ะ แล้วผ่อนลมหายใจออกเราจะเปลี่ยนท่านะคะ หายใจเข้าค่ะยกแขนสองข้างขึ้นด้านข้างนะคะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงแล้วยืดกระดูกสันหลังให้ตรง หายใจออกย่อเข่าแล้วลดแขนลงช้าๆค่ะ หายใจเข้าค่ะยกขึ้นช้าๆค่ะ แล้วผ่อนลมหายใจออกลดมือสองข้างลงนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นรูปแบบคร่าวๆนะคะซึ่งท่านสามารถนำไปปฏิบัติเองได้ในแต่ละท่านั้นอย่างเช่นท่าแรกที่เรายกมือขึ้นนะคะหรือลดมือลงนั้นท่านสามารถทำได้5นาทีหรือ10นาทีก็ได้นะคะแต่ละท่าทำตามความเหมาะสมของตัวท่านเองถ้าท่านฝึกอย่างนี้เป็นประจำนะคะวันละ5หรือ10นาทีทุกวันก็จะทำให้ท่านมีหัวใจและปอดที่แข็งแรงสมองแจ่มใสนะคะเราก็ฝึกกันเท่านี้นะคะเรามาพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะบานไม่รู้โรยนั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่ามีความคงทนแล้วก็ทนต่อสภาวะต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ดอกบานไม่รู้โรยไม่มีค่ะ นั่นก็คือการมีจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าความสุขนั้นอยู่ที่ใจนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้เรานั้นอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ดิฉันและก็ทีมงานบานไม่รู้โรยลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ